สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของผมนะครับ ทุกท่านได้โปรดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และกดไลค์ให้ด้วย วันนี้ผมก็จะมา ทำ คลิปนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ นักขับรถหรือนักใช้รถอีแตนนะครับ ในเรื่อง การ ต่อพรบภาษีนะครับทำประกันนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมา เล่ารายละเอียดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่า เขาต่อกันยังไงนะครับ มีพรบจริงไหม อันนี้ผมเองก็เพิ่งได้รถมาจากชัยภูมินะครับ ก็ไปติดต่อซื้อหารถใช้สักคันนะครับ เพื่อ ใช้ในการเกษตรนะครับ ก็พอดีได้ดูตาม Facebook แล้วก็กลุ่ม ทางโซเชียลนะครับ ก็ได้มาเจอรถคันนี้นะครับผมก็ได้ตัดสินใจซื้อเอามาใช้งานนะครับ เพื่อ ประหยัด ต้นทุน ในด้านน้ำมันนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้น้ำมันแพงมากๆครับ น้ำมันแพงแล้วก็ ของใช้อุปโภคบริโภคนั้นสูงขึ้นนะครับ ก็เลยนิยมมาใช้รถอีแตนนะครับ แต่ รถที่ต้องใช้จะต้องมี เล่มแล้วก็มีป้ายทะเบียน แล้วก็มีพรบนะครับ ส่วนมากแถวบ้านผมเขาไม่ค่อยเข้าใจกันไม่ค่อยรู้จักกันว่ารถอีแตนนั้น ทำพรบได้จริงไหม อันนี้ผม ตอบเลยนะครับว่าทำรถอีแตนจะต้องมีพรบนะครับผม จะต้องมีพรบ รถก่อนจะมีพรบก็ต้องมีระบบไฟแล้วก็เบรก อย่างเรียบร้อยนะครับ และรถจะต้องเป็น คัสซีนะครับ เป็นคัสซีรางนะครับผม ที่ทางอู่ก็ได้จดทะเบียน ทำลิขสิทธิ์ไว้ให้นะครับ มีระบบไฟ อย่าง ครบสมบูรณ์นะครับผม ทางขนส่งออกให้ รถเป็นรถ4ล้อเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ ก็นี่ผมก็ได้ทำพรบภาษีแล้วนะครับ ก็เอามาติดไว้หน้ารถ นี่ครับ ก็นี้เพิ่งต่อได้ หมาดๆนะครับผมมี นี่ครับ คอระฆังขอไข่7768นะครับ วันสิ้นอายุ 5 เมษายน 2566 นะครับผม อีแตนนะครับมีพรบแล้วก็ มี เสียภาษีนะครับ ปีละ 90 กว่าบาท แต่ถ้าฝากให้ทางอู่ต่อให้ก็ปีละ 500 นะครับผม เพราะว่ารถนี้จดที่ไหนต่อที่นั่นนะครับ ยังไม่รู้ว่าทางขนส่งปลายทางจังหวัดเราจะย้ายรับย้ายไหม อันนี้ผมใช้รถของอู่สมหมายการช่างนะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมก็เป็น RT 100อันนี้ผมยกเครื่องยนต์ใหญ่ใส่นะครับ RT 140ก็มีแค่นี้นะครับ รถอีแตนใช้งาน นี่ครับป้ายทะเบียน ระบบไฟเปิดปิดปกตินะครับผมเรียบร้อยป้องกันเหตุอันตรายฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็มีพร้อมนะครับ ก็อยากจะมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ว่ารถอีแตน ที่เราใช้นั้นมีพรบ เล่มคู่มือหรือเปล่า แต่ผมตอบแล้วครับว่ามีนะครับจะต้องใช้ต้องมี ถ้าเป็นรถอีแตนเป็นคัสซีของโครงรถกระบะ ที่เอามาดัดแปลงใช้กันนั้นเป็นรถเกษตรอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า เราไปทำพรบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถ อู่ผลิตนะครับ เป็นรถ ยังไงไม่รู้ครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องในด้านนี้สักเท่าไหร่ครับผม แต่เท่าที่ผมเคยไปอบรมมานะครับ ก็ขนส่งเขาแจ้งให้เราไปต่อทะเบียนได้ แต่รถอีแตนเกษตรนั้นจะต้องเป็นคัสซีเหล็กรางนะครับผมคัสซีตรง ขอบคุณนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมแต่ก็ ให้รถมีพรบมีอะไรเรียบร้อยพร้อม เราก็สามารถที่จะขับขี่ปลอดภัยนะครับ เวลาเจอด่านเจอตำรวจก็ให้แต่เราพกใบขับขี่นะครับผม มีพรบกับใบขับขี่คุมก็ เราก็ได้รู้จักกฎจราจรนะครับ ก็วันนี้ก็ทำคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม